มีเอกสารอะไรให้ป่ะ
เราไม่ได้ใส่เสื้อเหลือง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ คำว่ายุทธศาสตร์ชาตินะครับเรามียุทธศาสตร์หลายรูปแบบนะครับคำว่ายุทธศาสตร์เนี่ยจริงๆมัน มันใช้ได้หลายอย่างไม่ว่าการการเดินชีวิตการทำการวางยุทธศาสตร์ในการทำงานการทำยุทธศาสตร์ในทางการเมืองไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับล้วนแต่ใช้คำว่ายุทธศาสตร์นะครับทั้งนั้นนะครับแต่ตัวในส่วนของพรรคยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเรามีเรามีการวาง นโยบายหลักหกแฉกของพรรคยุทธศาสตร์ชาติซึ่ง ถ้าอธิบายตรงนี้มันมันค่อนข้างที่จะยาวมากนะครับก็หลักๆเลยก็ก็จะผลักดันในเรื่องของการศึกษานะครับการศึกษานะครับให้เรียนฟรีออนไลน์บ้างนะครับจนจบปริญญาตรีแล้วก็ผลักดันเรื่องกองทุนแรงงานนะครับให้ ให้ประชากรที่มีรายได้ขั้นต่ำกับชาวเกษตรกรนะครับสามารถกู้กองทุนแรงงานได้โดยใช้ดอกเบี้ยต่ำนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาชาวบ้านชาวเกษตรกรไม่สามารถไปกู้กู้เงินจากธนาคารได้ปกตินะครับเนื่องจากรายได้ ไม่สม่ำเสมอมั่งหลายติดเรื่องเกณฑ์หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเครดิตบูโรนะครับเราก็จะผลักดันให้ให้ระบบเครดิตบูโรแห่งชาติเนี่ยล้างเรื่องเครดิตบูโรนะครับสำหรับคนที่ ชำระหนี้ครบหมดแล้วนะครับปกติ ธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็จะเห็น ข้อมูลนะครับข้อมูลย้อนหลังประมาณสามมามาเป็นเกณฑ์พิจารณาในการปล่อยวงเงินสินเชื่อให้กับให้กับประชาชนทั่วไปนะครับบางบางคนก็ <coughs> กู้ไม่ได้บ้างอะไรบ้างนะครับก็หลายๆอย่างนะครับอันนี้เป็นนโยบาย คร่าวๆนะครับคร่าวๆ
หรือว่าจะลงเฉพาะเขตเดียวครับ
พรรคยุทธศาสตร์ชาติครับตอนนี้ที่เขาเข้ายติร่างวาระสามที่ผ่านมานะครับ เราทราบกันทั่วทั่วไปแล้วนะครับว่าจะเป็นการกาบัตรสองใบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการกาบัตรหนึ่งใบหรือสองใบนะครับพรรคยุทธศาสตร์ชาติเราพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งครั้งต่อไปครบ สี่ร้อย เขตแน่นอนนะครับ สี่ร้อย เขตก็คือรวมทั้งชุมพรด้วยจะมีการขยายเขตนะครับเป็นสี่เขตเราก็จะสู้ทั้งสี่เขตครับ รอเขตที่สี่ว่าถ้าเกิดเขาประกาศใช้เมื่อไหร่เราก็พร้อมทันทีเหมือนกัน
พอเปิดตัวได้ไหมครับเปิดเปิดได้ไหมครับว่าเขตหนึ่งใครเขตสองใครเขตสามใคร
ตอนนี้จริงๆวันนี้มาพร้อมมันทั้งสามเขตแล้วแต่ว่าอีกเขตนึงยังไม่มาใช่ไหมตอนนี้ที่นั่งอยู่มีสองเขตครับเขตหนึ่งกับเขตสาม
อ่าฮะ
นะฮะก็เขตหนึ่งให้เจ้าตัวแนะนำตัวดีกว่า
ครับผมนิคมศรีนาอ่อนครับ ว่าที่ผู้สมัครสสเขตหนึ่งครับผม
เดี๋ยว
ครับ ผมนายสุรพลเมฆนิติครับ อดีตสสเชียงปองไทยครับ เป็นผู้สมัครว่าที่สสเขตสามครับ
ครับ
พรรคยุทธศาสตร์ชาติ
มีประสบการณ์ทางด้านการเมืองมาบ้างนะครับก็ เราก็คุยกันถึงเรื่องอุดมการณ์ อุดมการณ์นะครับว่าเราจะเดินทางไปทางไหนอะไรเงี้ยโดยเป้าหมายพรรคยุทธศาสตร์ชาติของเรานะครับเราจะอยู่ตรงกลางเราไม่ฝักใฝ่อยู่ฝ่ายใดนะครับถึงแม้ว่าเราจะใส่เสื้อเหลืองแต่เสื้อเหลืองไม่ได้บ่งบอกว่าเราจะต้องอยู่ฝั่งเสื้อเหลืองเสื้อแดงไม่ใช่นะครับแต่เสื้อเหลืองคือเป็นเสื้อของดอกดาวเรืองอ่าเป็นเสื้อของอ่าความแสงสว่างนะครับเป็นเป็นสีที่ที่ทางกลุ่มกลุ่มของเรากลุ่มที่เรา พรรคยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเราเราชอบนะครับเราชอบแล้วก็ เรามีเป้าหมายเดียวกันว่าเรายืนอยู่ตรงกลางนะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะขอร่วมรัฐบาลเท่านั้นไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลก็ตามเรายืนยันว่าจะขอร่วมรัฐบาลเท่านั้นครับ ตอนนี้ผมขอตอบว่ามันมันไม่แน่นอนครับด้วยด้วยกฎหมายด้วยการแก้รัฐธรรมนูญในหลายๆอย่างครับมันมีการดึงเวลาบวกกับงบประมาณด้วยนะครับซึ่ง โอเคมันอาจจะดึงได้จนถึงต้นปีหน้าแต่ว่ามันก็ยังมีระยะเวลาอีกหกเดือนอีกอ่า ถ้าถามผมก็ผมก็คิดว่ามันก็เกือบเกือบครบวาระอ่าอาจจะเป็นปลายปีปลายปีหน้าอะไรเงี้ยครับหรืออาจจะเป็นต้นปีหน้าอาจจะครบวาระก็ได้ ครับ
เปิดตัวดูดิ
อดีตเป็นดารานักแสดงนะครับ
เดี๋ยวเขียนเขียนชื่อเลขาให้ผมหน่อย